ซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า
นั่งมาก่อน
ดูได้ในกลุ่มเลยว่าเวลาจะไปไหน คอยสังเกตในกลุ่มเลยครับ ยังครับมันมีเวลาเหลือครึ่งชั่วโมงนะครับโรงเรียนมาอยู่ตรงนี้เองครับสามนาทีสี่นาทีเองครับมา
ช่วยซื้อของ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 ช่วย ตะกร้าไหนบ้างวะเนี่ยกูก็ไม่รู้เลยดูยอดไม่ได้เลย
อันอันนี้ตะกร้าไหนอาจารย์
ไม่รู้ ไม่ได้ดูเลย ขายได้กี่บาทแล้วกูก็ไม่รู้เนี่ย คือเวลาไม่เห็นยอดอ่ะมันกระตุ้นยอดขายไม่ได้ กูด่าไม่ถูกนึกออกไหม ถ้าเวลายอดไม่ขึ้นกูก็จะได้ด่าพอเวลาด่าออเดอร์ขึ้น
ต้องเอาเครื่องนี้ใส่ซิมโอน อาจารย์จะได้ดูได้
ถ้าอย่างนี้เราใช้ iPad เครื่องหนึ่งอย่างนี้ครับอาจารย์ไว้คอยโชว์อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
โชว์อะไรอ่ะ
โชว์ยอดอย่างนี้ครับ
ไม่ไม่ได้ต้องการโชว์ยอด
อ๋อไม่ต้องการ
อาจารย์อยากจะดูยอด
ดูที่ยอดเฉยๆครับ
ดูยอดว่าขายไปได้เท่าไหร่
หาวิธี
กี่ออเดอร์แล้ว
จิ้มซิมให้
อ๋อเออแต่มันลิงก์ได้นี่เนาะ
ได้ครับ
เออเราก็ไม่จำเป็นต้องไปดูจากตรงนั้นดูจากยอด
ต้องครับ
ไม่มีซิม
มันขึ้นอยู่แล้ว real time เลยครับ
ใช่ มันขึ้นทุกออเดอร์เลย
จะเอาซิม
เอานี่ไงกูก็ดูตรงนี้ได้นี่
ไม่ใช่มันซิมซิม
รู้แล้วถึงว่า
เนี่ย
ว่าสามสิบแล้ว
พี่จะทำอะไร
กูนั่งขายมาตั้งนานกูเพิ่งขายได้ละหมื่นสี่
มันจะได้มี
อ๋อ
อีชิบหาย
ได้มีเน็ต
ใช่
คูปองตั้งเยอะแยะขายได้หมื่นกว่าบาท
เออดิ
กูนั่งแดกข้าวตั้งแต่ต้นเย็นจบข้าวเย็นหวาน กูแดกครบจบกระบวนการจนกูเยี่ยวเสร็จ กูออกมาจากห้องน้ำเสร็จ ขายของได้หมื่นกว่าบาท มึงดูคูปองเต็มไปหมดตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมส่งฟรีอีก ชิบหายขายมาเป็นชั่วโมงได้หมื่นกว่าบาท
เขา
โอ้ยตาย
เออ
พวกมึงนี่มันกรักคราจริงๆ
เออนี่หน่อย
หืม
ทหารไอ้สุสานทหาร
พี่พิมพ์สุสานทหาร
คนไม่ได้อยู่
นี่ไงสุสานขวามือ
เขามาไม่ถูก
เอากระเป๋าดำมาไหนนะ
โอ้เขามาถูกพี่บอกสุสานใช่ป่ะ
กระเป๋าห้อยคอ
เอาแต่พี่บอกไปแล้วอ่ะพี่แจ้งมาในกลุ่มแล้ว
อ๋อพี่บอกไปแล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยว
นี่ข้างหน้านิดเดียวเองเลยปั๊มเชลไป
นี่ไงเออเถอะ
ให้ให้มันรู้ซะบ้าง
รู้ซะบ้าง
ไผ่เป็นไผ่
ไม่ใช่จันตอนมามันผ่านไง
ครับ
ตอนยูเทิร์นผ่านมา
ให้มันรู้สึกว่า
อาปาก
ทุกคนอุดหนุนสินค้าในตะกร้าหน่อย ขายของยังได้วันละแปดร้อยบาทเอง มึงขายที่ไหน มึงขายในบ้านมึงหรือเปล่า แปดร้อยก็ถูกต้องแล้วกูขายออนไลน์มึงคนดูเป็นพัน
นู้นมี
อ่ะ
นู้น
นี่ไงสุสาน
ได้ต่ออีกยูเทิร์นหนึ่งครับ
วันเวใช่ไหมเราต้องเข้ามาเอามาจอดมาจอดตรงนี้ป่ะแล้วเดี๋ยวครับ
ใช่ ประเด็นคืออะไร ประเด็นคือ คนเข้าร้านมึงกี่คนได้แปดร้อย วันหนึ่งยี่สิบคน คนเข้าไลฟ์สดกูเนี่ยถือว่าเข้าร้านค้ากูเนี่ย
เดี๋ยวเขา
วันหนึ่งเป็นพันคน กูขายได้หมื่นกว่าบาท ใช้ได้เหรอ ไม่ได้จ้า โอ๊ยตาย เดี๋ยวกูไม่พาไปดูสวนสัตว์อีชิบหาย
เหมือนพาเด็กไปเที่ยว
เดี๋ยวถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเที่ยวเราไม่ต้องไลฟ์ให้ดู
ใช่เดี๋ยวถ้ายอดขายกูไม่ขึ้นนะ
เออ
กูจะไม่ให้พอเวลากูไปถึงสวนสัตว์กูจะตั้งกล้องไว้บนรถ
เออให้ชักให้ชักอยู่งั้น
กูไม่ลงไลฟ์ด้วย
ชักคากล้องอยู่แล้วล่ะ
กูจะเปิดคาไว้อย่างนี้แหละ
เออ
แล้วกูจะตั้งอย่างนี้เลยกูจะตั้งกล้องหันออกนอกกระจกรถ
เออ
แต่กูจะเดินเข้าไปข้างในกูทิ้งกล้องไว้ในรถ
ไม่เป็นไรพีเคคนตื่นทำไร
เออ
อาจารย์
อีชิบหาย
อาจารย์ครับเออแถวนี้ไม่มีรถตู้ที่กลับกรุงเทพนะครับอาจารย์
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่
มึงจะให้มันกลับทำไมก็ทิ้งเอาไว้หลุมศพเนี่ย
อาจารย์จะอย่าพึ่ง
สุสานเนี่ยทิ้งเอาไว้เลย
แหมรักกันจ้า มา
กดซื้อของในตะกร้าให้ได้ยอดนะ ถ้าไม่ได้ยอดกูไม่ให้ไปดู
ให้ให้ได้ยินแค่เสียง
จริงๆแล้วกูจะติดไมค์เดินไปล่อนเลย
เออ
ใช่ครับเจ็บปวดที่สุดคือแบบว่าได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นภาพนี่แหละครับ
เฮ้ยมึงดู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 ยีราฟดิ แต่ภาพมึงคือกระจกรถ ทุกอย่างกูพูดให้หมูป่า นกกระจอกเทศแต่บรรยากาศมึงคือกระจกรถจ้ะ
เออ
นี่กูจะหันให้มึงดูอย่างนี้นี่นี่เดี๋ยวกูโชว์ตัวอย่างตัวอย่าง นี่นี่นี่เดี๋ยวกูหันอย่างนี้นะ ให้มึงดูนี่เดี๋ยวกูจะลงไปเดินอย่างนี้นะ นี่แล้วกูนี่กูบรรยากาศป่ะอุ้ยหลุมศพเป็นอย่างนี้นะนี่แต่บรรยากาศที่มึงเห็นคือภาพนี้จ้ะ มีอะไรบ้างดอกไม้สวยจังเลยว่ามีคนเยอะแยะมากมายแต่บรรยากาศคือที่มึงเห็นคือโคนต้นไม้นี้จ้ะ โอเคนะเตรียมตัวนะจ๊ะ
เลี้ยวซ้ายแล้วหาที่จอดเลยก็ได้พี่มันทะลุหากันผมจอดฝั่งตรงข้าม
ช่วยกันกดซื้อของในตะกร้ากระหน่ำเลยจ้ะ
ผมอยู่จะ
กระหน่ำเลยจ้ะ
ใช่ หาที่จอดแล้วก็ลงเข้ามาได้
นี่ขนาดกูพูดขนาดนี้นะออเดอร์ยังไม่ขยับเลย
อาจารย์เขายืมตังค์กันอยู่ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ช่วงกลางเดือนครับผม
โอ้ยตายออเดอร์กูไม่ขยับเลย
ใช่ครับผม
กูนั่งด่าเนี่ยตั้งแต่ห้าสิบเก้าออเดอร์โอ้กูด่ามาได้ออเดอร์เดียว หกสิบออเดอร์ ใกล้ถึงหรือยังครับ
โครงการอะไรครับผม
ใครวะเนี่ย กูอยู่แล้วนี่กูอยู่หลุมศพนี่
ต้องมีคน
กูจะมาวางบอกไม้หลุมศพมึงเนี่ย อีนี่ก็ตามกูจังเลยกูถึงแล้วเนี่ยหลุมศพมึงเนี่ย
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคนครับอาจารย์รับ
เนี่ย
เบื้องต้นหนึ่งร้อยคน ขึ้นไป
เนี่ย เห็นไหมเนี่ยหลุมศพมึงเนี่ยกูมาวางดอกไม้มึงเนี่ยถึงแล้ว อีชิบหายตามกูจังเลย
เอ่อรบกวน add ไลน์มาได้ไหมครับที่เบอร์นี้ผมจะไม่
ดูได้แล้วครับอาจารย์
ฮะ
รับงานผ่านไลน์
อาจารย์จะดูยอด
ดูแล้ว
นะครับผ่านโทรศัพท์นะครับ
เดี๋ยวนี้ดูยอดรวมได้
เพราะเดี๋ยวมันไม่มีหลักฐานการการ
กู
เชิญอาจารย์ไปนะครับ
รอ
ได้ครับ
สิบโมง
หมีครับผม
บรรยายสิบโมง
ครับครับสวัสดีครับ
แล้วโรงเรียนมึงกับหลุมศพมึงก็อยู่ห่างกันแค่สามนาที
เดินไปยังได้
โรงเรียนอยู่ตรงนี้เองเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูก่อนครับ
ชัวร์ปะเนี่ยไม่ใช่แบบโบ๊ะบ๊ะนะ
สามนาทีหรือ
ยี่สิบนาทีนะ
สามสิบนาทีพี่เอาดีๆเลย
สองนาทีครับแปดร้อยเมตร
โอ้จากนี้ไปแปดร้อยเมตร
โรงเรียนไม่ใช่อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยฝั่งตรงข้ามปะวะ
เหมือนจะฝั่งตรงข้ามจริงๆด้วยอาจารย์เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามเป็นสนามกีฬา
อ๋อไม่ใช่ครับ เอ่อ อยู่ฝั่งนู้นน่าจะสุดถนนนี้ก็ถึงแล้วครับ
อ๋อเขาบอกว่าหนึ่งกิโลเอง
แปดร้อยเมตรนี่ครับอาจารย์สองสองสองนาทีโอ้สบาย
แปดร้อยเมตร
ครับ
มาถึงกันหมดหรือยัง
น่าจะมาถึงเขาจอดฝั่งนู้นกันด้วยครับอาจารย์เพราะว่าตรงนี้ไม่มีที่จอดเขาก็เลยไปจอดฝั่งนู้นเพราะมันเดินทะลุหากันได้ครับ
อ๋อ อ๋อคำถามคือกูมาทำอะไรที่หลุมศพนี้ ฮะนี่ต้นมะม่วงเหรอ โอ้โหต้นมะม่วงหาอะไรใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ใช่เหรอครับอาจารย์
เฮ้ยใช่ว่ะพี่มะม่วง
มะม่วง โอ้กูเกิดมากูไม่เคยเห็นต้นมะม่วงใหญ่ขนาดนี้
ครั้งแรกเหมือนกันอาจารย์
ชิบหาย เขาลงกันเลยหรือยัง แล้วไปทำอะไรที่หลุมศพกูอยากรู้
เหมือนเขาไปเดินเล่นนะครับอาจารย์
เขาเดินน่ะคนนั้น
เดินย่อย
ฝรั่งเขาเดินเดินแบบเหมือนเขาเดินจงกรมอยู่เลยอาจารย์ฝรั่ง
เขาเดินจงกรมป่ะอาจารย์
เออฝรั่งเดินจงกรม
ไม่หรือเขา
ฝรั่งไม่น่าจะเดินจงกรมครับไปเลยไหมครับอาจารย์
ไปโรงเรียน
ไม่ใช่ครับเดินข้างในนะครับ
มีเวลากี่นาทีสิบนาที
ตอนนี้มีเวลาสิบห้านาทีได้ครับ
สิบห้านาที
มันไม่ควรสิบห้าไปถึงเผื่อเวลาไว้หน่อย
สิบสิบก็ได้ครับอาจารย์ ได้ครับ
สิบนาทีครับ
เอ่อเก้าโมงห้าสิบต้องออกครับจะได้ไปแบบเพื่อ
จานนั้นสินี่ต้องลงแล้วครับเนี่ยตอนเนี้ย
ต้องลงแล้วครับอาจารย์
ลงไปทำอะไรวะ
ลงไปทำอะไร
ไปเดินให้ย่อยครับอาจารย์
อาอาจารย์ครับข้างหลังเขาเดินกันแล้ว แม่แม่
เดินให้ย่อยหน่อยครับ
โอ้โหจัดมาจับ
นี่ไอโอ้เราต้องเดินให้ย่อยหน่อย
จัดมาเต็มคาบเลยอาจารย์
โอ้ งานงานช่วยทั้งนั้นเลย
ถือกล้องให้อาจารย์หน่อยเด็ก อ๋อไม่ต้อง
นี่
ถือ
อาจารย์ถือให้อาจารย์หน่อย
ทุกคนช่วยกันกดซื้อสินค้าด้วยนะ
อุ้ย
คอยชูคอยยกไว้บ้าง
พี่ต้องถ่ายอาจารย์ตอนเดินด้วยดิเฮ้ยโอ้โหช้ามากโอ้โห
โอ้โห
วิ่งหน่อยดิเรา อ่ะเดี๋ยวอาจารย์มานี่
กูมาดูต้นมะม่วง ไม่ได้มาดูหลุมศพนี่ คนพ่อคนแม่มะม่วงมาก โหดูตีนเป็ดต้นนี้ดิ
ใหญ่มาก
นี่ตีนเป็ด
บังทำไมเนี่ย
โหใหญ่อะไรขนาดนี้วะเนี่ย
ตีนเป็ดเหรอ
เนี่ยตีนเป็ด
อุ้ยสวย
สวัสดีจ้า พญาสัตบัน
ได้ให้
ได้ไหม
ถ่ายหน้ารถนี่เลยอ่ะ เข้ามาใกล้ๆอ่ะ
โอเคหนึ่งสองสามครับ โอเค
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ครับ
อาจารย์ครับ
มีงานศิลปะ
มันมีเอ่อภาพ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 ปักอะครับ สวยมากเลยครับอาจารย์ อาจารย์ลองไปดูครับ
ทุกคนฝากกดซื้อของกันตะกร้าด้วยนะจ๊ะ อย่าไปดูต้นมะม่วง
ม่วงใหญ่มาก
อาจารย์ไม่ได้มาดูหลุมศพ อาจารย์มาดูต้นมะม่วง
อาจารย์มาดูอันนี้ช่วยเลือกสักรูปหนึ่งอยากอุดหนุนงาน
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยมันเป็นงาน
ศิลปะครับเป็นงาน
เราไปเดี๋ยวเราไปเอาเข้าไปเอาเข้ากล่อง
ใส่ใส่กรอบ
โอ้ยดอกบัวสวย
บัวพ้นน้ำบัวพ้นน้ำ
ช้างอะสวยอันนี้
อันนี้
อันนี้นะอาจารย์
เอาหน้าช้างอันไหนคะ
ทำไมต้องเอาช้างด้วยอ่ะ
มันสวยอะ
ไม่ชอบอ่ะ
ชอบดอกบัว
มันเป็นครอบครัวฮะอาจารย์มันเป็นครอบ
ครอบครัวช้าง
ครับผม
อันนี้เป็นหนังอะไร
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยสวยอ่ะเนี่ย
ทำแบบหนังตะลุงอ่ะ
ผมเคยเรียนอยู่หนังวัวทำยาก
มันยาก
อาจารย์อันนี้ไหม
อันนี้สวยอ่ะ
ก็ไม่ได้ทาสี
อุ้ยนก
ชอบดอกบัว
อันนี้สวยนะ
ชอบนกอ่ะ
ครับ
เนี่ย
เนี่ยนกเนี้ยสวยอาจารย์
แล้วก็นก
นกเท่าไหร่คะ
บัวก็สวย
อะไรอย่างนี้
ชอบบัว
เจ็ดร้อยบาทนะ
อ๋ออันนี้เจ็ดร้อย
บัวอ่ะ
อันนี้ก็สวยอาจารย์
บัวพ้นน้ำบัวพ้นน้ำ
อันนี้มีนกบัวเบ่งบาน
บัว อีครอบครัวสวย
ได้ฟังธรรมะอาจารย์
เอาไปทำอะไรอ่ะ
บัวพ้น
บานเลยนะ
แล้วเดี๋ยวอาจารย์ไปติดที่บ้าน
โอ้ยไม่มีที่จะติด
ผมก็ทึ่งเลยโอ้โห
นี่ไงเราอุดหนุนนี่ไง
อ๋ออาจารย์ไม่มีที่แล้วเหรอครับ ก็เอาแบ่งมาบ้านผมได้
สองอัน
ครับ
มีสแกนใช่ไหมคะ
พี่หมีเดี๋ยวอาจารย์ชอบรูปนี้ใช่ไหม
ใช่
ดูรถว่ารถให้อาจารย์นะ
เฮ้ยอย่ามันมีท่า
ไม่เป็นไรอุดหนุนดีกว่า อุดหนุนดีกว่า อุดหนุนดีกว่า ขอบคุณมากเลย
ผมให้ด้วยเฉพาะดีมากอาจารย์นะเป็นกุศลมากที่ได้สอนให้คนรุ่นใหม่
อนุโมทนาสาธุครับ
ให้เขาให้เขาทำบุญค่ะ
ครับ
แต่เราจ่ายเฉพาะอันนี้
ครับ
เขาให้
เขาให้ดอกบัว
เขาให้ดอกบัวอาจารย์ แล้วอุดหนุนอุดหนุนรูปช้างหนึ่งลูก อาพี่เพชรอุดหนุนซื้อให้อาจารย์หน่อย
เอาขายน้ำพริกไง
ขายน้ำพริกได้แค่เจ็ดบาท ถอนแล้วด้วยเนี่ยซื้อเลยเนี่ย
ใครบอกพันสี่เมื่อวาน
โอ้ได้จะพันสี่
พัน สี่
ได้เยอะกว่ากูอีก ทุกวันนี้กูไม่ได้ affiliate แล้วเนี่ย
ได้พันสี่
ร้านนี้เขาให้มันเป็นอะไรนะ
เป็นหนังวัว
เป็นหนังวัว หนังตะลุง
ทำแบบหนังตะลุง
เขาไอ้นี่ต่อ
ร้านค้าเขาให้ จะซื้อเขาไม่
ยากนะกว่าจะตอก
ใช่ตอกตอกมือ
จานนี้ก็
จะซื้อเขาไม่ยอมเขาจะให้ เอออันนี้ก็สวยอ่ะ
สวย
นกเงือก
นกเงือก
แต่ผมกลับชอบอันนี้อาจารย์
ชอบน่าหนูชอบนกเงือกว่าสวย
อันนี้สวย
อันนี้สีมัน
เนี่ยสองอันเนี่ยสวย
สดพี่นะ สีมันสดดี เหมือนไอ้ต้นเมื่อวานนี้อะไรนะเบญจมาศสีลุง
จานเอานกเงือกไหมนกเงือกสวยนะอาจารย์
เนี่ยชอบสองรูปนี้อ่ะ
นกเงือกสวย
แล้วอาจารย์เอานกเงือก
กระเป๋ากระเป๋าตังค์อาจารย์มาไม่ต้องแล้วเดี๋ยวจะจ่ายเอง
เดี๋ยวผมจ่ายไปก่อนก็ได้ครับ
เอออาจารย์จ่าย
ฉันขอ
เอาสองภาพนี้ด้วยครับ
ไม่เราก็ซื้อช้างมาแล้วไม่ใช่มาเมื่อกี้
อาจารย์อันนี้เอาสองภาพนี้ใช่ไหมครับ
โอ้อันนี้ก็สวยอ่ะ
สวย
สวยช้างสวยคู่กันอาจารย์เนี่ยมัน
ชอบ ครอบครัวสวย
ครอบครัวสวยกว่าแต่แต่ลายคนละลาย
อ๋อคู่กันเหรอ
ใช่แต่คนละลายไงฮะสวย
คนละสี
อ๋อไม่เอาครอบครัว
คนละลายอันนี้เป็นลายนี้อันนี้เป็นลายดอกไม้
แต่ว่าสวยทั้งคู่
เอาครอบครัวอะไรดีละ
เข้าหากัน
ชอบให้มันมีสีสันมันทึมไปนิดนึง
เอาครอบครัวครอบครัว
มันมันมันจะปัดบนบนพื้นขาว
อ๋อ
มันจะชัดเจนในเรื่องของรายละ
เนี่ยสีสีสวย
ครับ
นี่ครับ
และสีนี่ก็ตั้งใจทำ
อุดหนุนอุดหนุน
ครับ
อาจารย์
เขาอุตส่าห์ให้มาแล้วอันหนึ่งนี่เอาสองเอาสองอันนี้
เอาสองอันนี้
ดีมากเลยที่มีคนอย่างนี้เกิดขึ้นในยุคนี้
โอ้สาธุสาธุ
อาจารย์เอาสองอันนี้นะครับอันนี้ซื้อ
สองนี้ซื้อจ่ายตังค์
สองอัน
เดี๋ยวจ่ายเองค่ะ อันนั้นอาจารย์ช่วยจ่าย
นี่เขานั่งตอกมือเลยเนี่ย
เนี่ยเขานั่งทำ
ครับ
อันนี้สอง
ผมทำมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวทำให้อาจารย์ก่อน
โอ้ยไม่ทำหนุมานอ่ะ
ชอบหนุมาน
ทำแต่ว่ามัน
จะให้
มันไม่ได้ทำ
อ๋อชอบหนุมาน
อันนี้ของน้องคนนู้นนะฮะ
สั่งได้ไหมอาหารหนุมาน
จ่ายตังค์ยัง
ยังค่ะเดี๋ยว
สั่งต้องให้คุณ
อันนี้เท่าไหร่เนาะ
เจ็ดร้อยทั้งหมดนะ
อันละเจ็ดร้อย
ครับผม
อันนี้พันสี่
ได้ครับเดี๋ยวสแกนจ่ายครับผม
ครับ
ไหนสแกนที่ไหนอ่ะ
นี่ครับสแกนที่นะสแกนจ่ายครับ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมอันนี้ ครับ ไม่เป็นไรครับ <laughs> ขอบคุณขอบคุณมากแล้วก็ดีใจที่ได้เจอ
ถ่ายรูปกับ
นะนะนะ
ได้ได้
ยินดียินดี
ถ่ายรูปตอนให้เนี่ยมามาเอากล้องน้ำมาผมถ่ายให้ครับ
มา
มือถือไหนอยู่ไหนมือถือไหนในกระเป๋านะตื่นเต้น
มากล้องกล้องครับกล้อง
ตื่นเต้นนะน้าตื่นเต้นอยู่
ครับ ยินดีมากเลยที่ได้เจอเนี่ยตัวจริงเนี่ย
พี่เพชรหลบหนึ่งสองสามครับ
น่าจะเป็นเน็ตพี่ด้วย
เรียบร้อยครับผม
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
อาจารย์เหลืออีกสามนาทีครับ ไม่น่าจะเข้าข้างในได้แล้วครับ
ถือว่ามาแล้วครับเดินผ่าน
เดินผ่าน
อันนี้มันหยาบไปนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
อาจารย์ชอบที่มันแบบสีเยอะๆนี่อย่างเงี้ยมันน้อยไม่ชอบเนี่ยชอบสีอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยชอบสีอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วชอบแบบนี้
ชอบแบบจืดๆอาจารย์ชอบสีสันหวือหวา
ชอบแบบประมาณนี้
อันนี้ไม่ชอบ เนี่ยเขาชอบชอบแบบนี้
เหมือนศิลปินที่แม่ส่งให้ผมดู
ไอ้ซอฟดอดาลีอาจารย์เหมือนศิลปินคนหนึ่งที่ชอบเลย
แต่ว่ามันเป็น
อาจารย์เอาทำปฏิทินได้ไหมฮะรูปนั้นที่แพรวถ่ายอาจารย์
ไม่บอก
สวยมากเหมือนซาลวาดอร์
ไปลุ้นเองว่าจะเอารูปไหนลง
รูปนั้น
ดีเลยอ่ะ
สวยที่สุด
ขนน่ะนะ
แบบกว้านของคนทั้งหมดเลยนะอาจารย์ไม่ไม่ไม่ได้จากอาจารย์
เดี๋ยวน้องนะแป๊บเดียว
ฝากกดซื้อของในตะกร้าด้วยทุกคน
เดี๋ยวนะขอดู
ของในตะกร้านะอย่าลืมนะน้ำพริกมีส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รีบเลย กดเลยเร็วๆจิ้ม หมดซื้อตรงนี้ก็ขึ้นรถเลยเนี่ย
คุณสุเมธหอมความสัตย์
ครับผม
ไม่ต้องสั่งอนุมานแล้ว
มันต้องเดินแล้ว
ต้องเดินแล้วหมดเวลา
นี่ไง
จะสะดวกหรือเปล่าก็
อะไรต้นอะไรจ้ะ
อะไรนะ
สาร
ที่เทนินเหรอ
เออ
อ๋อต้นอินท
ต้นอินทนิ
นี่
ตะแบก
ตะแบก
ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วง
อาจารย์ฟังได้ไหมฮะ ไม่หมายถึงว่าอาจารย์ทนฟังฟังได้ไหม
กูวางอุเบกขา
พุทโธพุทโธพุทโธ
หน่อยเหรออาจารย์
ไม่ได้
เราไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้น แม้จะทุกข์ทรมานขนาดไหนก็ตาม เราต้องขันติ
ไม่ร้อนไม่หนาวนะอาจารย์
เราต้องวางอุเบกขา อดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุด เป็นเครื่องขูดเกากิเลส
อาจารย์เก้าโมงห้าสิบแล้วครับต้องไปแล้วครับทุกคนต้องไปแล้วครับ
ขอบคุณมากเลยอาจารย์อนุโมทนา
อันนี้ของพี่เล็กหรือเปล่า
แล้วเล็กอ่ะ
ไม่อาจารย์ให้แล้ว
ได้
งั้นมีคุณหมีเอามานี่เดี๋ยวไปใส่กรอบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปใส่เอง เดี๋ยวใส่มาไม่ถูกใจ
เราไปก่อนก็ได้ครับเพราะเราต้องไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้
อาจจะไปก่อนนะเดี๋ยวตามมาเข้าไป กูเลยไม่ได้ดูต้นมะม่วงเลย จะดูต้นมะม่วงซะหน่อย
ไปดูก่อนครับนิดเดียว
เดี๋ยวสาย โอ้ยต้นมะม่วงคือแบบ
ต้นใหญ่นะอาจารย์
ใหญ่แท้เกิดมาไม่เคยเห็นต้นมะม่วงใหญ่ขนาดนี้
เกินเกินสามสิบปีได้ไหมอาจารย์
โอ้ยน่าจะมีเจ็ดสิบมั้งเนี่ย
โอ้โห
เขาบอกว่าเข้า
เจ็ดสิบเลย
บ้านอาจารย์มะม่วง ต้น ต้นมะขามบ้านอาจารย์ปลูกสามสิบปียังลำต้นเล็กกว่านี้อีกและดูนู่นดิ
ภาพไปไหนอ่ะ
ทุกคนดูมะม่วงดิโคตรพ่อโคตรแม่มะม่วงไหมเนี่ย โคตรใหญ่เลยดูดิ
ไม่เละหรอก จะได้ไม่ต้องเข้าไปในบ้าน
เลยใช่ไหม
เนี่ย มะม่วงหาอะไรใหญ่ขนาดนี้กูเกิดมากูไม่เคยเจอมะม่วงต้นใหญ่ขนาดนี้
แล้วเขาตัดเป็นช่อเป็นพุ่มเลยนะ
เออก็แต่งเป็นพุ่ม
สวยอ่ะนะ
เขาปุ๋ยดี
แล้วมันมี
ปุ๋ยดี
มันมีแต่ศพต่างชาติ แล้วมันมาอยู่ที่นี่แล้วเวลาโค่นเข้าสักการะเขาจะมาก็มาเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเออไม่เฉลยหรือเปล่านะ น่าจะเป็น
เฉลยที่ทำไอ้นี่ไง
ที่ทำเอ่อทางรถไฟ
ใช่
สุสานทหารพันธมิตรนะครับ
คือคือ ญาติบางคนก็มาแต่บางคนก็ไม่ได้มาเลยก็มี
แต่เขามีคนดูแลอยู่ตลอด
แต่มีคนดูแลใช่ครับ มันถึงเป็นระเบียบ
ใครจ้างอ่ะ
สุสานเฉลยศึก
หรือเป็นที่ท่องเที่ยว
ผมเป็นอ่าเป็นที่ท่องเที่ยวครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ
สัญลักษณ์ไม่เหมือนกันนะ สัญลักษณ์ต่างกันหมดเลย ป่ะ
เดี๋ยวไปเจอที่โรงเรียน เจอที่โรงเรียนโรงเรียน ลงมาจ้า
เดี๋ยวต้องเซ็ตไลฟ์สด
ได้ครับ แป๊บนึงนะ
แต่ระวังขานะ
สรุปกูไม่ได้ย่างก้าวเข้าไปในสุสานแม้แต่ก้าวเดียว กูไปติดอยู่ตรงที่ตอกซื้อหนัง หนังตอก
หนังวัว
หนังวัวตอก
ฉันเอง
ไม่ทั้งคู่ ไม่พี่แล้วยังยังอ่ะ
เดี๋ยวดิมันรับ
นี่ต้นตะแบกหมดเลยเนี่ยสามต้นติดเลย
เนี่ยเหรอฮะ
ใช่โหมะม่วงนี่แม่งเด่นจริงว่ะ ไม่เคยเห็นต้นขนาดนี้เลยอ่ะ
นี่อะไรครับ
ฝรั่ง
ไม่ใช่ต้นไม้
ต้นเฮ้ยจังหวะเมื่อกี้ผมชอบผมอะ
จามจุลีไง
เตรียมกันมา
ต้นฝรั่ง
เหมือนจังหวะที่ต้องเล่น
คือแบบจังหวะนี้ต้องมาแล้ว
เฮ้ยไม่ได้นะช่างช่างภาพต้องถ่ายตลอดนะ
จังหวะว้าไม่ได้เลยอ่ะ
ต้องเก็บนะ
น่าจะ ติดกันเลย
น่าให้อาจารย์เดิน
อ่า จริงเดินได้นะ
เดินมาทำอะไร
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วครับ
อ้าวถึงโรงเรียนแล้วเหรอ
สี่ร้อยเมตรสี่ร้อยเมตร
นี่เหรอครับ
อ๋อเดินผ่านไปหน่อย
อ๋อมันเป็นสุสานจีนกับสุสานสุสานไทย
สุสานไทยครับ
สุสานฝรั่งกับสุสานไทยอยู่ติดกัน จีนด้วย
จีนด้วยรวมกันเลย
นี่ครับโรงเรียนครับ
อ๋อนี่มันบริเวณสุสาน
ก็เป็นไทยจีนฝรั่ง
นะ
เนี่ยไทยอยู่เนี่ย อันนี้อ๋อนี่ก็จีน
วัดถาวร
วัดถาวร แต่ถ้าย้อนถ้าเลี้ยวขวาก็คือไปทางสะพานนะ สะพานเนี่ยไทยจีนฝรั่ง
ตรงข้ามวัดยวน
ใกล้กันหมดเลย
มีโบสถ์คริสต์ด้วยเมื่อกี้เนี่ยพระแม่มารี
ครบเลย
อาจารย์ จ้า
โอ้ยร้านนี้เคยซื้อหมูปิ้ง
ฮะ
เขาขายตั้งแต่ตีสี่เลยนะ
จริงอ่ะ
จริงตอนนั้นมาเนี่ยสังขละบุรี เที่ยวสะพานมอญ
เออเขาว่าสังขะนี่สงบนะ
สงบ
ใช่
เนี่ยถึงบอกถ้าอาจารย์ได้ไปนะ
สังขะเห็นเขาว่าสงบมาก
เขาไม่เห็นปัดเปิดประตูเอเปิดกระจกออกเจอแล้วได้แล้วได้แล้ว
ต้องบอกอะไรไหม
อืม อืม
ทุกคนช่วยกันอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า
ไปเนี้ยเมืองน้ำตกเลยอ่ะ
คือเสื้อเสื้อมันจะไม่ออก
กาญจนบุรีเนี่ยน้ำตกเอราวัณปะ
ใช่ครับ
โอ้โหน้ำตกเอราวัณนี่เจ็ดชั้น ชั้นเจ็ดนี่สวยสุด
โอเคได้
ทำกล้องผม
ยังไม่ได้กินกาแฟเลย
เอราวัณเคยขึ้นอยู่โคตรเหนื่อย
เดี๋ยวเอาขึ้นไปด้วยใช่ไหม
ชั้นบนสวยมาก
เออเคยเคยขึ้นไปถึงข้างบนเลย โหแต่ต้องปีนนะ ทางทรหดมาก
กระเป๋าดำอยู่ไหน
มาตอนไหนคะ มึงเห็นกูตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ
ต้องหยิบมา
อ๋อยังไม่ถึง
หยิบ
ที่เอากระบอกน้ำที่บ้วนให้แต่ที่เป็นลายลาย
ตรงนี้ได้ไหมน้องของอาจารย์
จ้างครับฝนมันบอกว่าเดี๋ยวตื่นทำหนึ่งอ่ะฝนจะเอาปักแค่เสื้อเอาเสื้อตอนนี้มันมีส่วนลด
อืม
แล้วส่วนช่องอื่นอ่ะฝนจะเอาปักน้ำพริกให้หมดเลย เพราะตอนเนี้ยที่คนตื่นทำหนึ่งมันมันขายเกินสองร้อยได้แล้วใช่ไหมอาจารย์
เป็นวิทยาลัย
มันขายเกินสองร้อยได้แล้ว
โรงเรียน
จะให้แบบดันเสื้อออก
โรงเรียนมัธยมเนี่ย
สวัสดีครับ ได้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปจอดรถที่ป้ายอาคารไปแล้วเลี้ยวขวา
อ๋อ อ๋อได้ครับได้ครับ
ให้อาจารย์ลง
เดี๋ยวอาจารย์ลง
เดินไกลค่ะ
ลงเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมชิดตรงนี้ก่อนนะ
อื้อหือ
ยังไม่ได้เซ็ตกล้องเลยเนี่ย
แป๊บเดียวครับอาจารย์
ได้ไหมพี่หมี
ไม่งั้น อ๋อไม่ได้
หรือว่าเราค่อยเดินมาครับอาจารย์ไปเซ็ตกล้องให้เถอะ ครับ
เนี่ยลงไปเซ็ตเลยเนี่ยเราเราลงเลย
ได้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  นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถอยเข้าตรงนี้ก็ได้ปันเดี๋ยวปันเขาจะตรงนี้มันเล็กครับรถปันเข้าได้แต่รถเราเข้าไม่ได้
แล้วยังไง
ก็เดี๋ยวเราจะถอยเข้าไปตรงนี้ครับอาจารย์เดี๋ยวเราก็เซ็ตกล้องตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยเพื่อเด็กนักเรียนเขา แล้วจะถ่ายวิดีโอด้วยตอนที่อาจารย์ลงอ่ะเพราะเผื่อมันเด็กนักเรียนเขากรีดกรารอะไร
พี่มึงลงก่อน
ลงเลยเหรอ
ลงก่อนต้องลงไป
เตรียม